สวัสดีครับพาพี่พาน้องมาเบิงการทำเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลในช่วงงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีพาพี่พาน้องมาเบิงตอนที่ช่างเพิ่นกำลังทำเทียน เป็นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดชัยมงคล เชิญพี่เชิญน้องรับชมการทำเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดชัยมงคล ได้แล้วครับ ด้านหน้าของรถเทียนยิ่งใหญ่อลังการโดยรูปตัวกินนอนขนาดใหญ่ ด้านข้างทั้งสองข้างหลังตัวกินนอนจะเป็นรูป ตัวกินรีขนาดใหญ่คือกันครับสองตัว ตอนนี้คือช่างเพิ่นกะรีบเร่งในการแกะสลักเทียนนะครับ เป็นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดชัยมงคลอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเพิ่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตกแต่งสวยงามแล้ว เพิ่นก็สิเอาขบวนรถเทียนแห่ไปธงสีเมืองนะครับ แล้วก็โชว์เทียนในคืนวันที่ 1 สิงหาคม 2566 และก็วันที่ 2 สิงหาคม 2566 เพิ่นก็สิแห่เทียนนะครับในเมืองอุบลให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ตอนนี้ก็มาถ่ายทำการทำเทียนขนาดใหญ่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ในวัดชัยมงคล ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองอำเภอวารินนะครับ แวะมาเบิ่งเด้อครับเด้อการทำต้นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดชัยมงคล ยิ่งใหญ่อลังการแห่งครับบ่ว่าจะเป็นลวดลาย หรือว่าเรื่องราวบนรถเทียนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานชาดกเนาะครับเนาะจะมีรูปสัตว์ต่างๆ สัตว์ในวรรณคดีนะครับพญานาคก็มีนะครับเนาะรูปพระก็มีครับผมรูปพระพุทธเจ้านะครับเนาะเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับนิทานชาดกนะครับ กินนอนกินนรีพญาครุฑนะครับหงส์พญานาคนะครับ ส่วนต้นเทียนเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมเพิ่นเอาต้นเทียนที่มีความสูง แล้วก็แกะสลักเรียบร้อยครับ สวยงามเอาไปไว้บนรถเทียนแล้วก็มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อันนี้คือด้านท้ายของรถเทียนนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นหางพญานาคแม่นบ่ครับพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อแล้วก็มีพญาครุฑแม่นบ่ครับนี่หรือว่าคนธรรพ์เบิ่งนำกันครับ อาจจะว่าบ่ถือก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานชาดกนะครับ มีม้ามีสิงห์ครับมีพระพุทธเจ้านะครับ มีธงเนาะครับ มีเกวียน แล้วก็มีป้ายชื่อวัดเนาะครับ เป็นวัดชัยมงคลเนาะครับ อันนี้คือด้านข้างของรถเทียน ด้านหน้าจะเป็นกินนอน ด้านข้างจะเป็นกินรี มีพญานาค มีรูปพระนะครับ แล้วก็มีสิงห์สวยงามแฮงครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการครับ เทียนแกะสลักของวัดชัยมงคล ในปี 2566 ขนาดเพิ่นเฮ็ดบ่คันแล้วเด้ครับเนาะ ขนาดทำยังบ่เสร็จยังสวยงามขนาดนี้ครับผม อย่าลืมเด้อครับเด้อให้กำลังใจเทียนวัดชัยมงคล